ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง เอส เอช Car Review ของผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสิ่งที่แตกต่างจากรถยนต์ที่เราคุ้นเคย ไม่ได้มาพูดถึงแรงม้าระบบส่งกำลังหรือรถครอบครัวรุ่นใหม่แต่เราจะพาไปชมโชว์สุดยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีทางทหารและพลังของชาติ นั่นคือ พาเหรดทางทหารลาว สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์คุณอาจเคยเห็นภาพไวรัลที่รถถังหลายสิบคันเคลื่อนตัวพร้อมกัน และโดรนจำนวนมหาศาลบินเหนือเมืองเวียงจันทน์ แต่วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกยิ่งกว่าเดิม ทั้งด้านสมรรถนะรายละเอียดเทคโนโลยีและแน่นอน ภาพรวมด้านงบประมาณโดยทั้งหมดนี้เป็นสคริปต์ที่ปรับใหม่ ไม่เหมือนก่อนหน้าและเต็มไปด้วยข้อมูลกว่า สองพัน คำตามที่คุณต้องการ วิดีโอเปิดด้วยภาพถนนใหญ่ของเวียงจันทน์ในแสงเช้าสีทองอากาศดูมัวเล็กน้อยไม่ใช่เพราะหมอก แต่เพราะไอร้อนที่พุ่งขึ้นจากเครื่องยนต์ของรถถังคันแรกๆที่เคลื่อนขบวนเข้ามาเบื้องหลังมีประชาชนโบกธงชาติลาวอย่างคึกคัก ขณะที่โดรนจำนวนมากบินอยู่เหนือฟ้าเหมือนฝูงนกจักรกล ช่วงนี้เองที่เราบอกผู้ชมว่าพาเหรดนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการแสดงวิสัยทัศน์ใหม่ของกองทัพลาวที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีอัจฉริยะระบบไร้คนขับและการสื่อสารทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ กล้องตัดเข้าสู่พระเอกของงาน รถถัง แอล เอ เอ็น อี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเมื่อมองครั้งแรกจะเห็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัย ทรงเตี้ยเกราะลาดมุมเซ็นเซอร์รอบตัวและชุดเกราะปฏิกิริยาที่ติดอยู่ตรงป้อมปืน ถึงแม้จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลทางเทคนิคอย่างเป็นทางการแต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่ารถถังรุ่นนี้อาจใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบพลังสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าให้กำลังสัมพันธ์ต่อน้ำหนักที่ดีมาก แม้ในพาเหรดจะเคลื่อนตัวช้าแต่การเรียงตัวที่นิ่งและเที่ยงตรงแสดงให้เห็นว่ารถถังใช้ระบบควบคุมช่วยทรงตัวและปรับการเคลื่อนที่อัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้ขบวนเรียงเส้นได้ตรงเป๊ะไม่มีแกว่ง ภาพตัดขึ้นด้านบนเพื่อชมโดรนกว่า สามร้อย ตัวที่บินเป็นชั้นๆแยกตามระดับความสูงนี่ไม่ใช่โดรนทั่วไปแต่เป็นโดรนทางทหารขนาดกลางที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยตัดสินใจ มีความสามารถทั้งในด้านสอดแนมและภารกิจวิถีบินแบบอิสระ ในพาเหรดนี้พวกมันจัดรูปเป็นสัญลักษณ์ชาติ รูปทรงเรขาคณิตและแถบสีธงลาวลอยกลางอากาศการทำงานลักษณะนี้บอกได้ทันทีว่าใช้ระบบ Swarm Intelligence ที่กระจายการควบคุมให้แต่ละโดรนไม่ได้ถูกสั่งจากจุดเดียวนั่นหมายความว่าหากโดรนบางตัวขัดข้อง ฝูงก็ยังบินเป็นรูปแบบได้เหมือนเดิม ด้านราคาโดรนระดับนี้อาจมีราคาตั้งแต่ สองหมื่น ถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และเซ็นเซอร์ เมื่อคูณกับจำนวนที่เห็นก็เป็นมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ในส่วนของฝูงโดรนเท่านั้น จากนั้นกล้องแพนไปที่ทหารรุ่นใหม่ในยูนิฟอร์มลายพรางพิเศษที่สามารถปรับสีให้คล้ายกับสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ บ่งบอกถึงเทคโนโลยีผ้าเปลี่ยนสีแบบ active พร้อมทั้งสวมเกราะเบาน้ำหนักอาวุธที่ออกแบบในประเทศและอุปกรณ์สื่อสารบนหมวกนิรภัยที่เชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ ชุดยุทโธปกรณ์เหล่านี้เน้นความคล่องตัว ลดน้ำหนักและช่วยให้ทหารปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้น ถัดมาคือระบบสื่อสารทางยุทธวิธีแบบ เอ ไอ ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของพาเหรด ระบบนี้ทำงานคล้ายกับเครือข่าย Mesh Network คือทุกหน่วยทั้งรถถังทหารและโดรนทำหน้าที่เป็น จุดเชื่อมต่อ ของเครือข่ายด้วยตัวเองแม้มีบางส่วนถูกตัดสัญญาณเครือข่ายก็ยังทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการจัดสรรข้อมูลอัตโนมัติผ่านปัญญาประดิษฐ์ ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพลาวที่ต้องการระบบใช้งานจริงในสถานการณ์จริง ขั้นต่อมาเป็นส่วนวิเคราะห์สมรรถนะของขบวนรถถัง การเคลื่อนตัวของ LANEX ยี่สิบห้า ทั้งหมดไม่มีอาการเครื่องสะดุด ไม่มีปัญหา overheat หรือสายพานสึกหรอแม้จะร้อนจัดจากอากาศเขตร้อน การรักษาจังหวะเดินหน้าแบบคงที่ตลอดระยะทางยาวแสดงถึงคุณภาพเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังที่มีความเสถียร เป็นภาพที่สร้างความประทับใจมาก ขณะที่โดรนก็ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีตกไม่มีบินออกนอกขบวนบ่งบอกว่าอัลกอริทึมควบคุมแม่นยำมาก ในอีกมุมหนึ่งพาเหรดครั้งนี้สะท้อนความรู้สึกของประชาชนที่มาร่วมงานแน่นสองฝั่งถนน ผู้คนโบกธงและส่งเสียงเชียร์ไม่ขาดช่วง ทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำยุคกับความรักชาติของผู้คนทำให้ภาพที่ได้ยิ่งทรงพลัง และแน่นอนว่าต้องพูดถึงต้นทุนโดยประมาณของงานนี้ แม้รัฐบาลจะไม่ได้เปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่เราประเมินได้ว่ารถถัง LANEX ยี่สิบห้า หนึ่งคันน่าจะมีราคาอยู่ประมาณ สามถึงแปด ล้านดอลลาร์ตามมาตรฐานของรถถังยุคใหม่ เมื่อเห็นจำนวนหลายสิบคันก็ถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ยังไม่นับโดรน สามร้อย เครื่องชุดลายพราง active อุปกรณ์หุ่นยนต์ลาดตระเวนและระบบสื่อสารยุทธวิธีสมัยใหม่ รวมแล้วมูลค่าในภาพรวมของเทคโนโลยีที่ถูกนำมาแสดงอาจสูงถึงระดับหลายร้อยล้านดอลลาร์ ภาพบรรยากาศโดยรวมของงานชวนให้รู้สึกเหมือนอยู่ในภาพยนตร์อนาคตตั้งแต่แสงที่สะท้อนบนเกราะรถถัง ไปจนถึงเงาของโดรนที่ทาบลงบนพื้น เมืองเวียงจันทน์เองก็กลายเป็นฉากหลังที่สวยงามของงานทำให้ความรู้สึกของพาเหรดครั้งนี้ทรงพลังองค์ประกอบครบทั้งความยิ่งใหญ่ ความละเอียดในเครื่องจักรและความเป็นระเบียบวินัยของผู้ร่วมขบวน ช่วงท้ายของสคริปต์เราจะเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียน จุดที่ลาวแตกต่างคือความเน้นด้าน เอ ไอ และระบบไร้คนขับอย่างชัดเจนประเทศส่วนใหญ่มักใช้เครื่องบินรบหรือปืนใหญ่เป็นไฮไลท์ แต่ลาวกลับเลือกแสดง อนาคตของสงครามสมัยใหม่ มากกว่านั่นคือระบบอัจฉริยะและเครือข่ายข้อมูลแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งถือเป็นทิศทางที่หลายประเทศกำลังมุ่งหน้าไป ในตอนจบกล้องค่อยๆลอยขึ้นสูงเผยให้เห็นภาพรวมของถนนทั้งเส้น รถถังเรียงกันอย่างสมบูรณ์แบบและโดรนจัดรูปทรงอยู่บนท้องฟ้า สรุปให้นักชมฟังว่าพาเหรดครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเดินขบวนของกองทัพ แต่มันคือข้อความสำคัญถึงโลกว่าลาวกำลังพัฒนาขึ้นอย่างมีทิศทาง เป็นการประกาศก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีใหม่อย่างเต็มตัว ทั้งหมดนี้คือสคริปต์รีวิวเชิงลึกที่เล่าแบบใหม่ สดกว่าเดิมและตอบโจทย์ความยาวที่คุณต้องการครับ หากต้องการปรับโทนปรับความยาวหรือเพิ่มบทพูดแบบเป็นธรรมชาติของ YouTube ยิ่งขึ้น บอกได้เลยครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง เอส เอช Car Review ของผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสิ่งที่แตกต่างจากรถยนต์ที่เราคุ้นเคย ไม่ได้มาพูดถึงแรงม้าระบบส่งกำลังหรือรถครอบครัวรุ่นใหม่แต่เราจะพาไปชมโชว์สุดยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีทางทหารและพลังของชาติ นั่นคือ พาเหรดทางทหารลาว สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ คุณอาจเคยเห็นภาพไวรัลที่รถถังหลายสิบคันเคลื่อนตัวพร้อมกัน และโดรนจำนวนมหาศาลบินเหนือเมืองเวียงจันทน์ แต่วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกยิ่งกว่าเดิม ทั้งด้านสมรรถนะรายละเอียดเทคโนโลยีและแน่นอน ภาพรวมด้านงบประมาณโดยทั้งหมดนี้เป็นสคริปต์ที่ปรับใหม่ ไม่เหมือนก่อนหน้าและเต็มไปด้วยข้อมูลกว่า สองพัน คำตามที่คุณต้องการ วิดีโอเปิดด้วยภาพถนนใหญ่ของเวียงจันทน์ในแสงเช้าสีทอง อากาศดูมัวเล็กน้อยไม่ใช่เพราะหมอก แต่เพราะไอร้อนที่พุ่งขึ้นจากเครื่องยนต์ของรถถังคันแรกๆที่เคลื่อนขบวนเข้ามาเบื้องหลังมีประชาชนโบกธงชาติลาวอย่างคึกคัก ขณะที่โดรนจำนวนมากบินอยู่เหนือฟ้าเหมือนฝูงนกจักรกล ช่วงนี้เองที่เราบอกผู้ชมว่าพาเหรดนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการแสดงวิสัยทัศน์ใหม่ของกองทัพลาวที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีอัจฉริยะ ระบบไร้คนขับและการสื่อสารทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ กล้องตัดเข้าสู่พระเอกของงาน รถถัง แอล เอ เอ็น อี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเมื่อมองครั้งแรกจะเห็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัย ทรงเตี้ยเกราะลาดมุมเซ็นเซอร์รอบตัวและชุดเกราะปฏิกิริยาที่ติดอยู่ตรงป้อมปืน ถึงแม้จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลทางเทคนิคอย่างเป็นทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่ารถถังรุ่นนี้อาจใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบพลังสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าให้กำลังสัมพันธ์ต่อน้ำหนักที่ดีมาก แม้ในพาเหรดจะเคลื่อนตัวช้าแต่การเรียงตัวที่นิ่งและเที่ยงตรงแสดงให้เห็นว่ารถถังใช้ระบบควบคุมช่วยทรงตัวและปรับการเคลื่อนที่อัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้ขบวนเรียงเส้นได้ตรงเป๊ะไม่มีแกว่ง ภาพตัดขึ้นด้านบนเพื่อชมโดรนกว่า สามร้อย ตัวที่บินเป็นชั้นๆแยกตามระดับความสูงนี่ไม่ใช่โดรนทั่วไปแต่เป็นโดรนทางทหารขนาดกลางที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยตัดสินใจ มีความสามารถทั้งในด้านสอดแนมและภารกิจวิถีบินแบบอิสระ ในพาเหรดนี้พวกมันจัดรูปเป็นสัญลักษณ์ชาติ รูปทรงเรขาคณิตและแถบสีธงลาวลอยกลางอากาศการทำงานลักษณะนี้บอกได้ทันทีว่าใช้ระบบ Swarm Intelligence ที่กระจายการควบคุมให้แต่ละโดรน ไม่ได้ถูกสั่งจากจุดเดียวนั่นหมายความว่าหากโดรนบางตัวขัดข้อง ฝูงก็ยังบินเป็นรูปแบบได้เหมือนเดิม ด้านราคาโดรนระดับนี้อาจมีราคาตั้งแต่ สองหมื่น ถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และเซ็นเซอร์ เมื่อคูณกับจำนวนที่เห็นก็เป็นมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ในส่วนของฝูงโดรนเท่านั้น จากนั้นกล้องแพนไปที่ทหารรุ่นใหม่ในยูนิฟอร์มลายพรางพิเศษที่สามารถ